โอ้ยตัวเบลอเลยนี่ โอ้ มาแต่เมื่อไหร่นี่ โอ้
ออกมาทางนี้
ครับผม
อืม กล้วยกำลังแก่
พอดี
ศอกหนึ่งพอดี
ครับผม
รอยเท้ามันนะนะ
ครับผม ศอกหนึ่งพอดีเลยครับผม
ศอกหนึ่งพอดีเลยนะ
ครับ
เขาก็ดึงใบกล้วยเขามากิน
ครับ นี่มะละกอยังไม่สุก ลงเผาบ้านฝางรปภฟาร์มไก่ชดช่วง ช่วงประมาณตีหนึ่งมี พนักงานของเรา เป็นหญิงที่ท้องท้องแก่ได้ยินเสียง แล้วก็เห็นช้างตัวใหญ่มากครับผม พวกผมก็เลย แกก็เลยบอกว่าให้พวกผมมาออกมาดูก็ ก็ เสียวเหมือนกันครับผมเพราะว่ามันตัวใหญ่ตัวใหญ่มากก็เลย ออกพากันออกมาดู ดูแต่รอย ช้างที่ทำครับ ต้นกล้วยต้นอ้อย ภายในภายในฟาร์มเสียหายหมดเลยครับผมครับ
กลัว
ประมาณ ช้างที่เข้ามาเมื่อคืนประมาณสองสามตัวนี่แหละครับผม
ตอนนี้ยังกลัวอยู่ไหม
ต้องกลัวครับผมเสียวครับผม ไม่กล้าออกมาตอนคืนแน่ๆเลยครับผม <laughs> เสียวมากๆเลยครับผมไม่รู้ว่าจะมาอีก เวลาไหนตอนไหนครับช่วงนี้ครับผม